สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของพระพุทธรูปองค์สำคัญอีกองค์หนึ่งที่วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ หลายท่านแน่นอนว่ารู้จักพระพุทธชินราชดีเยี่ยมอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงพระเหลือ หรือชื่อทางการคือพระเสสันตปฏิมากรค่ะ ซึ่งก็มีเรื่องราวที่แบบว่าน่าสนใจมากๆไม่แพ้กันเลย จากข้อมูลที่เราค้นคว้ามาทั้งบทความแล้วก็สารานุกรมออนไลน์นะคะ
ใช่เลยครับ เออจริงๆ แค่ชื่อพระเหลือนี่ก็ชวนให้สงสัยแล้วนะครับว่า เอ๊ะทำไมชื่อนี้ แล้วมันก็เกี่ยวพันโดยตรงเลยกับการสร้างพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญอย่าง พระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์แล้วก็พระศรีศาสดาด้วยครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ น่าสนใจจริง ๆ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประวัติแล้วก็ตำนานการสร้างกันก่อนเลยนะคะเอ่อข้อมูลที่ส่วนใหญ่ยอมรับกันมากที่สุดก็คือพระเหลือเนี่ยสร้างขึ้นในยุคเดียวกับพระพุทธชินราชเลย
ครับผม ราวๆพศหนึ่งพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะ พศหนึ่งพันเก้าร้อย ในสมัยพระมหาธรรมราฮาที่หนึ่ง หรือพญาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัย
ถูกต้องครับ คือเรื่องเล่าหลักๆ ก็มีอยู่ว่า หลังจากที่พญาลิไทยท่านทรงโปรดให้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่สามองค์ คือที่เรารู้จักกันดี พระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์ พระศรีศาสดา พอหล่อเสร็จเรียบร้อย ปรากฏว่ามันยังมีเศษโลหะสำริดเหลืออยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ด้วยความที่เห็นคุณค่าในวัสดุ แม้จะเป็นส่วนที่เหลือนะ พระองค์ก็เลยโปรดให้นำเศษโลหะพวกนั้นนะครับ มารวมๆกัน แล้วก็หล่อเป็นพระพุทธรูปขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง แถมยังมีพระอัครสาวกยืนซ้ายขวาอีกหนึ่งคู่ด้วยนะครับ
โห ครบเลยนะคะ
ครับผม นี่ก็เลยเป็นที่มาของชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า พระเหลือ
เป็นการให้ความสำคัญกับเอ่อสิ่งที่เหลือจริง ๆ นะคะ แล้วชื่อทางการล่ะคะ พระเสสันตะปฏิมากร อันนี้มีความหมายยังไงมาจากไหนคะ
อ๋อ ชื่อนี้รับการพระราชทานทีหลังครับ จากรัชกาลที่ สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คำว่าเสสันตะเนี่ยก็มีความหมายคล้ายๆกันครับ คือหมายถึงส่วนที่เหลือนั่นเอง
อ๋อ ความหมายเดียวกันเลย
ครับผม นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีตำนานที่เอ่อเล่าเสริมเข้ามาอีกนะครับ เรื่องการหล่อพระพุทธชินราชที่ว่าหล่อหลายๆ ครั้งก็ไม่สำเร็จสักที
ใช่ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน
จนกระทั่งมีตาปะขาวหรือชีปะขาวมาช่วยถึงได้หล่อสำเร็จ แล้วก็เชื่อกันว่าเศษโลหะที่เหลือนั่นแหละ ก็นำมาสร้างพระเหลือต่อ
ยิ่งฟังดูศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้ถ้าเราไปที่วัดใหญ่ เราจะไปสักการะพระเหลือได้ที่ไหนคะ
ท่านประดิษฐานอยู่ใน พระวิหารพระเหลือครับ เป็นวิหารหลังเล็กๆนะครับ ตั้งอยู่ด้านหน้าพระวิหารพระพุทธชินราชเลย บริเวณนั้นเขาจะเรียกว่าโพสามเส้าครับ หาไม่ยาก
โพสามเส้า ชื่อนี้ฟังดูมีความหมายนะคะ มีที่มายังไงคะ
อ๋อครับ บริเวณนั้นนะครับ เชื่อกันว่าเป็นตำแหน่งจริง ๆ ที่ใช้เป็นเตาหลอมสำหรับหล่อพระพุทธรูปสามองค์แรกนั่นแหละครับ พอหล่อพระเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาอิฐจากเตาหลอมนะครับ มาสร้างเป็นฐานชุกชีไว้ แล้วก็ปลูกต้นโพสามต้นไว้เป็นสัญลักษณ์
อ๋อ แทนพระพุทธรูปสามองค์
ไว้ตรงตำแหน่งเชิงสัญลักษณ์นี้เลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ พอรู้ที่มาที่ประดิษฐานแล้ว อีกเรื่องที่ไม่ถามไม่ได้เลยคือ ลักษณะทางพุทธศิลป์ค่ะ ท่านมีเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ครับ พระเหลือเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ขนาดหน้าตักก็ประมาณศอกกว่าๆไม่ใหญ่มาก สร้างจากเนื้อสำริดตามตำนานเลย ปางมารวิชัยก็คือท่านนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายวางบนตัก พระหัตถ์ขวาวางที่เข่า ชี้พระดัชนีลงพื้นนะครับ
ค่ะ แล้วลักษณะเด่นอื่น ๆ ที่แบบว่ามองแล้วรู้เลยว่าเป็นศิลปะยุคไหนหรือสกุลช่างที่ต่างออกไปมีไหมคะ
มีครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าพระเกศรัศมีของท่านจะยาว เป็นเปลวเพลิงเลย พระเกศาขดเป็นก้นหอย แล้วที่สำคัญคือ วงพระพักตร์จะค่อนข้างกลมแป้นหน่อยนะครับ ซึ่งจะต่างจากพระพุทธรูปสุโขทัยหมวดใหญ่ ที่เราคุ้นๆกันว่าจะออกเรียวเป็นรูปไข่
อ๋อ ตรงพระพักตร์นี่เองที่ต่าง
ใช่ครับ แล้วก็พระวรกายจะดูอวบอ้วนล่ำสันกว่า สังกติจะยาวลงมาปลายสังกติเป็นลายเขี้ยวตะขาบ แล้วก็อย่างที่บอกคือมีพระอัครสาวกยืนอยู่ซ้ายขวาด้วย
ที่ว่าพระพักตร์ค่อนข้างกลม ไม่เรียวเหมือนสุโขทัยแท้ๆนี่แหละค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของพิษณุโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ลักษณะแบบนี้แหละครับที่ทำให้นักวิชาการเขาจัดกลุ่มพระเหลือ รวมถึงพระพุทธชินราชด้วยนะครับ ว่าเป็นพระพุทธรูปหมวดพระพุทธชินราช หรือว่าเป็นสกุลช่างของเมืองพิษณุโลกเอง ซึ่งจะมีลักษณะเฉพาะตัวที่พัฒนาขึ้นมาในท้องถิ่น อีกจุดเด่นมากๆของหมวดนี้นะครับ คือปลายนิ้วพระหัตถ์ทั้ง สี่ นิ้ว ไม่รวมนิ้วหัวแม่มือนะครับ จะยาวเสมอกัน
โห รายละเอียดน่าสนใจมากค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมาก พบในพระพุทธชินราชด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วในแง่ความเชื่อล่ะคะ ความศรัทธาของผู้คน มีอะไรที่แบบว่าผูกพันกับพระเหลือเป็นพิเศษไหมคะ
แน่นอนครับ ชื่อพระเหลือเนี่ยมีผลมากเลยครับ คือคนจำนวนมากนิยมไปกราบไหว้ขอพรท่าน โดยเฉพาะเลยนะครับ คือเรื่องโชคลาภ
อ๋อ เรื่องเงินเงินทองทอง
ใช่ครับ เชื่อกันว่าจะทำให้มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ตามความหมายดีๆ ของชื่อท่านเลยครับ
อืม เป็นความเชื่อมงคลตามชื่อท่านเลยนะคะ แล้วนอกจากเรื่องโชคลาภความสำคัญในด้านอื่น ๆ ของท่านล่ะคะ
ครับผม พระเหลือก็มีความสำคัญมากๆในฐานะที่เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์นะครับ เพราะเกี่ยวเนื่องโดยตรงเลยกับการสร้างพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลก แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญของศิลปะสกุลช่างเมืองพิษณุโลก ในช่วงยุคสุโขทัยตอนปลายด้วยครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ด้วยนะครับ อย่างเช่นตำนานที่ว่าเอ่อเคยมีคนเห็นเงาคล้ายๆ เทวดาพนมมือ ปรากฏในพระวิหารนี้ด้วย ก่อนที่จะมีการบูรณะนะครับ
โห มีเรื่องแบบนี้ด้วย
ครับ ก็ยิ่งเสริมศรัทธาของผู้คนเข้าไปอีก
สรุปการพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพพระเหลือชัดเจนขึ้นมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ที่มาที่น่าทึ่งมากๆ จากเศษโลหะศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือจากการหล่อพระองค์สำคัญ แล้วก็ลักษณะพุทธศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์ของหมวดพระพุทธชินราช การประดิษฐานณตำแหน่งโพสามเส้าที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อความศรัทธาของผู้คนที่ผูกพันกับชื่อที่เป็นมงคลของท่าน
ครับผม แล้วก็มีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจชวนให้เราคิดต่อนะครับ ก็คือแนวคิดเบื้องหลังการสร้างสรรค์สิ่งที่มีค่าจากส่วนที่เหลือนี่เอง คือมันสะท้อนมุมมองอะไรได้บ้าง อาจจะเป็นการไม่มองข้ามคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือเปล่า หรือเป็นการต่อยอดเติมเต็มเรื่องราวให้มันสมบูรณ์มากขึ้น
อืม น่าคิดนะคะ
ครับผม หรืออาจจะมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะครับ ให้ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูได้ครับ